สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เรื่องราว ยังได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม กิน ยาหรือเปล่า <laughs> อันนี้นะ โอเค <coughs> 1 2 3 สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 4 ปีชวดตามปฏิทินโหร นะ วันนี้นะครับสามารถทำการมงคลได้ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะครับสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น3ค่ำ ถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้เหมือนกัน นะ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไร มากมายนะครับ มาถึงใส่เสื้อผ้าประจำในวันเสาร์ จะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแลไม่ดีสระหัวใหม่ในวันเสาร์ดี ตัดผมใหม่ในวันเสาร์ดี ตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ ดีด้วยเช่นกัน นะครับ มาต่อมาเลยมาถึงช่วงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้เขาเขย่าก่อน นะ ก็ปกยาอะไรดี เอา <laughs> โอ้โหอันนี้ยาเต็มอยู่นะ ได้ใบที่15นะครับ <coughs> โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่ามีอุปสรรค นะครับระวังจะมีปัญหากับผู้หญิง นะหรือผู้ใต้บังคับบัญชาคุณไม่ควรที่จะมองข้ามสิ่งที่เล็กๆน้อยๆ นะครับอาจจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับคุณในภายหลังได้ ความคาดหวังในช่วงนี้ก็มีอุปสรรคปัญหา นะครับยังไม่ค่อยสมหวัง ในเรื่องของความรักนะครับจะอยู่ในช่วงที่มีอุปสรรคเข้ามามากมาย นะในด้านของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหา นะครับทำให้ท่านเนี่ยไม่คาดคิดนะเกิดการขาดทุนเสียหายได้ ในเรื่องของการสมัครงานนะครับในวันนี้คุณต้องรอคอยต่อไปนะ คะแนนสอบวันนี้ก็ถือว่ายังไม่ดีนักนะครับในเรื่องของคะแนนสอบการแข่งขันต่างๆนะครับ <coughs> โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทู เดย์นะเอ๊ะฟ้าคำลนแล้ว <laughs> การจดเสียงรถนะ แหม คนที่มีบ้านอยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆโตๆนะ บางทีคุณได้กลิ่นคุณเป็นไหมบางทีคุณได้กลิ่นเอ๊ะ กลิ่นเหม็นไหม้กลิ่นทินเนอร์กลิ่นอะไรสารพัดเนี่ยนะลอยเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ บางทีคุณเดินหาทั่วที่ทั่วทิศแล้วไม่เจอ นะก็มีความกังวลแต่พอ แงะจมูกไปดมอากาศข้างนอกหน่อยสิอ๋อ มันมาจากโรงงานอุตสาหกรรมนี่เอง นะ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับอย่างที่บอกเนี่ยนะเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับระวังฟืนไฟตรวจเช็คสายไฟไปในบ้านนะแล้วก็ในเรื่องของจุดธูปจุดเทียนนี่สำคัญ นะเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมข่าวก็ออกมีไฟไหม้ที่นู้นที่นี้ที่นั้น นะแต่แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกคนเนี่ยคุณได้ยินคำเตือนของอาจารย์ไปแล้วนะคุณปลอดภัยทุกคน นะไฟไม่ไหม้แต่เงินจะเข้ามาแทนนะเงินทองโชคลาภทรัพย์สินประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตานะครับหลายคนเนี่ยนะมาดูดวงส่วนตัวอาจารย์นะโอ้โหเขาบอกแม่นมาก <laughs> แม่นตรงไหน นะบางคนบอกดูแล้วจะขนลุกเลยนะ ขนาดนั้นเลยนะ ก็ดูตามดวงชะตานะครับ นะถ้าดูรายวันมันก็เป็นวันๆมันก็จรมันเป็นปลายทางนะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีต้นทุนของชีวิต นะครับคุณต้องมีพื้นดวงของแต่ละคนนะมันจะมีพื้นดวงนะครับและดาวจรไปทำอะไรกับดาวเดิมของคุณและส่งผลอย่างไรดีหรือร้าย นะครับที่ทายนะจอนะไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง นะครับนะขอให้เข้าใจตามนี้ไปด้วยนะโอเคปรากฏการณ์ผ่าดาว Today Day ในวันนี้นะครับอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยวันนี้วันเสาร์เพราะฉะนั้นวันที่ไม่ดีก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะคนเกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยนะครับเอ้ยแม่กลางวัน <coughs> คนเกิดในวันพุธกลางวัน นะเพราะฉะนั้นสีเขียวควรเว้นนะครับควรหลีกเลี่ยงสีเขียวไม่ดีนะในดวงชะตา สีที่ดีนะครับก็จะมีสีม่วงสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้น นะสีที่ดีสุดๆเลยในวันนี้ก็คือสี ฟ้านะครับน้ำทะเลสีฟ้าดีสุดนะ สีที่รองลงมาก็คือสีชมพูได้อัญมณีก็คือ เพชร นะเพชรเนี่ยแวววาวยิ่งแววยิ่งดี นะ จะของจริงของปลอมก็แล้วแต่ให้แวววาวไว้ก่อนนะ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยนะครับคุณจะต้องระวังและไม่ควรที่จะไปมีปัญหาหรือไปไหนอะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเกิดความเสียหายนะครับในเรื่องของการนัดหมายเจรจาตกลงอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ไม่ค่อยเป็นผลดีกับคุณ นะครับอาจจะเกิดความเสียหายและสร้างปัญหาและเสี่ยงโชคต่างๆก็ขาดทุนไม่มีโชค นะเพราะฉะนั้นคนที่ดีที่สุดในวันนี้คือคนที่เกิดในวันศุกร์ คนเกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณเป็นสีประจำวัน นะครับสีทนได้ประจำวัน ถือว่าคุณจะมีรายได้การเงินหมุนเวียนจะดีขึ้น นะครับจะมีเสน่ห์ต่อคนทั่วไปนะในเรื่องของการแต่งตัวในวันนี้ถ้าคุณแต่งแบบธรรมดาคนอื่นก็จะชื่นชมคุณเฮ้ยทำไมหล่อจังวะทำไมสวยจังวะอะไรเงี้ย ก็ถือว่า ดีนะในดวงคุณแต่งตัวดีแล้วก็จะมีโชคลาภด้วยเช่นกัน นะครับส่วนคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าคุณจะมีความมั่นคง นะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนะครับที่อยู่อาศัยแบบใหม่ๆอย่างปุบปับรวดเร็วเลย นะและสถานที่หรือบ้านของคุณเนี่ยจะเป็น ที่ยอมรับ นะครับ ของคนรอบข้าง นะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองในดวงชะตา นะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยอย่างที่บอกก็จะมีดาว พระอาทิตย์ย้ายราศีนะดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีเนี่ยนะครับ ก็ตำแหน่งก็เป็นประเกษตรเข้าสู่ราศีกุมย้ายเวลา 02:23 น.นะครับมาทับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย นะก็ส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์เป็นอุดมเกณฑ์ดีในดวงชะตา นะครับ และส่งผลให้ชาว ลัคนาราศีสิงห์ก็มีโอกาสที่ดีด้วยนะครับวันนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยถือว่าคุณจะมีความมั่นคงนะ ถือว่าจะมีสิ่งที่ดีๆหรือมีรายได้ อะไรเข้ามาก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับชาวราศีกุมเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับแล้วก็ของชาวราศีสิงห์ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีแต่ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกาย นิดหนึ่ง นะครับอาจจะมีความโลเลไปบ้าง นะเพราะดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในเรือนคู่ นะครับคุณก็อาจจะใส่ใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงกันข้ามนะครับหรือในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆอะไรก็ได้นะในดวงชะตาของคุณ นะครับ และในวันนี้นะดาวพระจันทร์ก็ติดพิษครุฑนะครับดาวจันทร์ติดพิษครุฑเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลย นะและติดไปถึงกี่โมงนะฮะก็มีคำตอบให้คุณติดไปถึงโน่นเนี่ย 7:30 นะ 7:30 โดยประมาณ นะครับรอพอหลังจาก 7:30 ไปแล้วเนี่ยดาวพระจันทร์ก็ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา ของคุณด้วยนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุม นะมูลทับลักษณ์คุณต้องมีความมั่นคง ในวันเนี้ย <laughs> วันนี้นะคือมันต้องมีเงินอะไรสักอย่างหรือมีความมั่นคงอ่ะ เข้ามาระดับไหนก็ระดับประ นะแต่ถ้าใครจะ มีโอกาสมากกว่านี้ก็ได้นะก็ถือว่าเป็นโชคของคุณละกัน นะก็ขอให้คุณได้เยอะๆนะ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศี เมษกันเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยก็ยังทับกลุ่มลัคนาคุณอยู่ นะวันนี้ดาวอังคารถือว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา นะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานวันนี้ดาวการงานก็ถือว่าเป็นปกติ นะกัมมะเนี่ยเจ้าชะตามีลูกน้องบริวารช่วยเหลือในเรื่องกิจการการงานได้เป็นไปในทิศทางที่ดี ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีมาก นะครับกระดุมพระเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินเงินทองประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับมีโชคลาภรวมถึงในเรื่องของความรักก็จะได้คู่ครองที่ดีด้วยมีหน้ามีตา นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับดวงของคุณเนี่ยดาวการงานกลุ่มรักก็มีโอกาสได้งานอยู่แล้ววันนี้การงานก็ถือว่า มีภาษีที่ดีทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีโอกาสได้รับมอบหมายในการบริหารจัดการหรือดูแลคนปกครองคนประมาณนี้ ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพุธของคุณก็ยังอยู่ในภพสู่พระ นะครับวันนี้ดาวพุธคุณเสียเพราะฉะนั้นจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่อยู่ในเรื่องของการเงินมีปัญหา ระวังในเรื่องของเครดิตหรือการถูกใส่ร้าย นะครับอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระวังไว้นิดนึง นะครับหรือคุณอาจจะใช้บ้าน นะเป็นที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็ได้นะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาในเรื่องของความรักของคุณก็ยังไม่ค่อยดีนัก นะครับ ต่อมาเลยชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงของคุณดาวประจำตัววันนี้ไม่ค่อยดีนะครับต้องระมัดระวังให้มากทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพสุภะ นะวันนี้คุณทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จ สมหวังในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนัก นะครับในด้านของการงานของคุณเนี่ยก็ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ โรคที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารลำไส้ นะต้องระมัดระวังไว้หนึ่งตับด้วย นะมันจะส่งผลในเรื่องของงานของคุณนะครับอาจจะมีอุปสรรคติดขัด นะเจ็บป่วยด้วยสุขภาพไม่สามารถทำได้ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะนะครับในช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของสัมผัสอาจจะเจอลมพัดลมเพ นะในเรื่องต่างๆนะครับในด้านของความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะอึดอัดทุกข์ใจมีปัญหาในเรื่องของความรักไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรดี นะครับคู่เต็มไปหมดเลยแหมทำไมเสน่ห์คุณร้ายกาจขนาดนี้ นะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับกระดุมพระก็เป็นมรณะคุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ วันนี้จ่ายหูฉีกเลยนะเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของการเงินให้ดี นะครับมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษในวันนี้ในเรื่องของการงานนะครับ ถือว่าในเรื่องของงานของคุณเนี่ยเจ้าชะตานะจะชอบทำกิจการการงานที่ใหญ่โตจะได้รับการสนับสนุนในด้านของการงานต่างๆเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับในเรื่องของความรักก็ถือว่าได้คู่ครองซึ่งคอยรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นะคู่อยู่ในโอวาท นะในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ราศีสิงห์เนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพปัตตนิ นะครับก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของ คู่ครองหรือในเรื่องเกี่ยวข้องกับคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆก็ได้ นะครับดาวจันทร์เล็งลัคนาถือว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม ที่ดีด้วยในดวงชะตาในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นลูกไก่ นี่ลูกไก่ลูกแมวนะประมาณ1เดือน นะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับดาว พุธเนี่ยก็ยังอยู่ในภพอาริอยู่ยังมีรายจ่าย นะครับจ่ายเยอะด้วยในเรื่องของงานก็ยังมีอุปสรรคปัญหา แล้ววันนี้คุณไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคเพราะบ่มีไกด์ไม่มีโชคนะครับ ความรักของคุณเนี่ยก็ถือว่าคนโสดเนี่ยจะได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะครับมียศศักดิ์ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพ ปุตตะวันนี้ไม่ค่อยดีดาวประจำตัวเสีย นะครับทุกเรื่องเลยนะใครที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายให้ระวังตัวไว้ให้ดีๆเลย นะครับคุณโดนเพ่งเล็งอยู่ต้องระวังนิดนึงนะส่วนในเรื่องของการเงินนะครับกระดุมพระก็อยู่ในภพปุตตะวันนี้คุณสามารถเสี่ยงโชคได้ชาวลัคนาราศีกันจะมีโชคลาภที่ดีด้วย นะครับ ในเรื่องของ ความรักเหรอก็ถือว่าคนรักคู่ครองก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไร ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุ ถือว่าคุณจะใส่ใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว ญาติพี่น้อง นะครับ คุณก็จะรักพี่น้องเป็นพิเศษนะ แต่ก็อาจจะมีบางส่วนนะครับที่จะมีปัญหาและอุปสรรค ในเรื่องของญาติพี่น้องด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็ถือว่ากระดุมพระในเจ้าชะตานะครับ จะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่ หรือมิตรสหาย นะครับ ให้โอกาสในการสร้างฐานะ หรือจะมีเงินเข้ามานะ สปอนเซอร์นะ พวกเซอร์ทั้งหลายประมาณเนี้ยนะ ที่สนับสนุนในเรื่องของเงินของคุณเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะ ก็ถือว่าดี ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับ งานก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยไปบ้างนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพสหัชชะ วันนี้ดาวการงานถือว่ามั่นคงดี ประสบผลความสำเร็จแต่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง นะครับ ต้องระวังไว้นิดหนึ่งด้วย ในดวงชะตาของคุณนะ แต่งานก็มั่นคงดี นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ราศีธนูเนี่ยวันนี้อาจจะมีเรื่องเสียเงิน นะครับ ถ้าได้เงินก็มีเข้ามานะ มีทั้งรับทั้งจ่าย ในดวงชะตานะครับ แล้วก็จะมีโชคด้วย ในวันนี้เนี่ยคุณจะมีเครดิตที่ดีนะครับ จากสังคมในดวงชะตาของคุณ นะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อเพื่อนฝูงต่างถิ่นต่างแดนไกลด้วย เช่นกันนะครับ ในดวงชะตาคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดวงของคุณเนี่ย วันนี้ในเรื่องของ การเงินนะครับ การเงินทำธุรกรรมก็ผ่านประสบผลความสำเร็จสมหวังนะ เจ้าชะตาก็ยังมีความมั่นคงดีอยู่ นะครับ คุณมีโอกาสได้รับเงินต่างถิ่นต่างแดนไกล นะไม่เงินอะไรก็แล้วแต่ นะครับ คนรักคู่ครองก็ช่วยเหลือส่งเสริมในเรื่องของการเงินด้วย เช่นกัน นะ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมดวงของคุณเนี่ยนะครับ วันนี้คุณก็มีโอกาสจะมีความมั่นคงอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามานะครับ คู่สัญญาเจรจาต่างๆนะ หรือคนรักคู่ครองดูแลเอาใจใส่คุณในระดับหนึ่ง นะครับ ดาวอาลีก็ยังกุมรักอยู่ ต้องระวังในเรื่องของศัตรู นะครับ ใกล้ตัวต้องระวังไว้นิดหนึ่งในดวงชะตาเพราะอาลีทับคุณอยู่ นะศัตรูต้องระวังนิดนึง ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับ คุณก็อาจจะเจ็บป่วยไม่สบายด้วยในวันนี้ แต่ในเรื่องของงานยังดีอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงของคุณในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาจะสนใจในการทำงาน ถือว่าเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของความรับผิดชอบ นะไม่ว่าจะเป็นงาน เล็กหรือใหญ่ก็ตาม ในดวงของคุณส่วนในเรื่องของการเงินถือว่ามีเงินมีทองเข้ามาดี นะครับแต่ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองนิดนึงมีปากมีเสียงเพราะดาวคู่ครองเสียในวันนี้นะครับ โอเคนะอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตา12ราศีนะ เดี๋ยวต่อมาจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบที่1นะครับ ชึบ ใบที่2ชึบใบที่3นะ โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่ม จิกเหงาซาสีโงชิกหอยข้าวจับนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า9ถ้วย นะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับในการใช้ชีวิตก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีๆนะเหมาะสมกับประเภทงานร้านอาหารขายของ ต่างๆนะครับร้านค้าอุปโภคบริโภคเช่นร้านมินิมาร์ทเป็นต้นในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าชีวิตราบเรียบ นะครับรายรับรายจ่ายก็มีเข้ามานะแต่คุณก็อาจจะใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยไปบ้างในเรื่องของความรักก็ระวังในเรื่องของรักซ้อนนะครับอาจจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายนะคนที่อายุมากกว่ามาติดพันคุณนะครับในดวงชะตาหรือคนที่เคยมีแฟนแล้วก็ได้ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า The Magician นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆนะครับคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่ดีในด้านการงาน ในเรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหานะครับในเรื่องของความรักก็จะมีโอกาสหรือจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะครับในด้านของความรักด้วยเช่นกัน <coughs> ต่อมาชาวแล้วคนที่เลือกไพ่ใบที่3วันนี้คุณได้ฟ้า ราชินีถือถ้วยนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานเหมาะสมกับอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นนายหน้าเป็นที่ปรึกษาเป็นแพทย์เป็นทันตแพทย์นะครับหรืองานด้านศิลปะต่างๆก็ถือว่าดี การเงินก็มีกินมีใช้นะครับเรื่อยๆในเรื่องของความรักเนี่ยคุณมีโอกาสได้เข้าสังคม นะแล้วก็จะพบเจอคนรักคู่ครองจากสังคมด้วยเช่นกัน ในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้ก็คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาช้าง12ราศีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ โดยละเอียดนะ วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับจังหวัดที่เกิดสำคัญที่เวลาเกิดเพื่อจะหาลัคนา นะครับถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดไม่มีลัคนาถือว่าไม่ใช่ดวงชะตา นะ โอเคนะครับก็ขอทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ